โอ้โหบันทึกแล้วอันไหนจะจามโอ้โหทำไมภาพชัดดีฮะ ไม่อยากเชื่อเลย
<laughs> โฆษณาสรรพคุณน่าดู
ภาพชัดดีจริงๆเนี่ยฮะ เรามาดูเบื้องหลังการถ่ายทำ ดูซิว่าร้านที่พี่ชอนมาเปิด ทำไมมันถึงมันเจ๊งมันยังไง <laughs> ถึงต้องหนีไปอยู่ร้านอื่นเนี่ยโอ้โหดูฮะ วันนี้พริกแกงผัดเอาไว้ พรุ่งนี้บุ๊กมาแล้ว จองมาแล้ว30ยังไม่นับแคนเซิล โอเคฮะ สภาพบรรยากาศโดยรวมรอบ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 ร้าน โอ้โห จะเห็นได้ชัดว่าครัวนี่สะอาดมาก แน่นอน โอ้ยอย่าไปถ่ายถังขยะชิบหายแล้วเดี๋ยวเห็นสเต๊ะเน่าโอเค อ้าย ฮะ นี่ เชฟมีอะไรจะพูดกับทางบ้านบ้างครับ
ก็ไม่ต้องเป็นห่วงตอนนี้ เรื่องเงินทองก็ใช้กันประหยัดประหยัดหน่อยนะ
นั่นแหละ
ทั้งนี้และทั้งนั้นก็ไม่มีอะไรมาก ก็ทำงานมา อายุการทำงานมาก็นานเอาแล้ว ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อย
โอ้
นะก็อยากจะพักผ่อนบ้าง
ไม่หาคนมาดูแล
อยากดูแลตัวเอง
เพลงขึ้นแล้วครับท่านผู้ชม
ด้วยก็แล้วกัน
เอาโหเราพอดีกว่าไปพักกับโฆษณาครับผม